นี่คืออาหารที่คนไทยอีมันคืออีหยังวะ แต่คนสวิตคือ love มากๆ นั่นก็คือฟองดูชีสอารมณ์ก็เหมือนส้มตำปูปลาร้าที่คนไทยกินแต่ฝรั่งก็งงกันจ้า เชื่อไหมว่าบางครอบครัวนะคะ ที่ทำอาหารที่มีปลาร้าเนี่ยสามีต้องให้เอาไปทำนอกบ้านเลยเพราะทนกลิ่นแทบไม่ไหว คือแขเนี่ยพาลูกค้ามากินชีสฟองดูบ่อยนะ ส่วนมากกินกันไม่ได้ ก็เพราะกลิ่นของชีสมันแรง พอๆที่ฝรั่งไม่ถูกกับปลาร้าจ้า ก็เพราะเจ้าชีสฟองดูนี่นะคะ จะเค็มมากๆ ยิ่งกินก็ยิ่งเค็ม ยิ่งกินก็ยิ่งแน่น คนไทยส่วนมากนะคะ ไปไม่ถึงฝั่งฝัน กินกันได้คำสองคำก็สั่งลากันแล้วจ้า จะบอกว่าฟองดูชีสเนี่ยเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองของคนสวิตเลยนะคะ คือถ้ามาสวิตแล้วไม่กินชีสฟองดูเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะ พูดกันง่ายๆนะคะ ถ้าเกือบทุกบ้านที่ประเทศไทยมีครกนะคะ เกือบทุกบ้านที่สวิตก็ต้องมีหม้อฟองดูชีสจ้า
คนวันนี้เราจะมาทำชีสฟองดูกันค่ะ โดยเราจะซื้อชีสสำเร็จรูปแบบนี้มาเลยนะคะ ในชีสนี้นะคะ จะราคาทั้งหมด สิบแปด ฟรังก์ค่ะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรมาผสมเลยเพราะว่าเขาผสมมาให้เราหมดแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลย
เริ่มจากเทชีสลงหม้อเลยจ้า จากนั้นหั่นกระเทียมแล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ และก็ใส่ไวน์ขาวลงไปผสมค่ะ
จากนั้นก็ mix ค่ะทุกคน
จากนั้นนะคะเราก็มาเตรียมหั่นขนมปังค่ะ
นี่คือขนมปังที่จะใช้จิ้มกับฟองดูนะคะ นะคะ เอามาตั้งไฟแบบนี้นะคะ คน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 ให้เข้ากันนะจ๊ะ ทุกคนใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในการคนนะคะ ให้ชีสนี่นะคะละลายเราถึงจะกินได้เด้อ แม่บอกว่าให้คนช้าๆนะคะ คนเร็วเกินไปมันอาจจะทำให้มันเหนียวเกินไปค่ะ นี่
I don't think there's any in here. Pepper.
คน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  นี่ไฟจุดอย่างนี้นะคะ เอาฟองดูมาวางเลยค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ในการกินฟองดูก็คือ ขนมปังเอาไปจิ้มกับฟองดู แล้วก็ส้อมยาวแบบนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไวน์ ขาวที่ต้องกินคู่กับฟองดูแล้วมันจะฟินเวอร์นี่นะคะ คุณพ่อสามีก็คือรินไวน์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นไวน์ประจำตระกูลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอกินดู วิธีการกินนะคะทุกคนก็ ส้อม ส้อมยาว How to call this one?
Uh, fondue fork.
ส้อมสำหรับกินกับฟองดูนะคะทุกคนแล้วก็จิ้มตัวนี้เลยขนมปังแบบนี้นะ ปึ๊บนี่ค่ะอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอาไปจิ้ม จิ้ม เสร็จแล้วคน นี่นะเอาไปนี้นะ จากนั้นก็ชิมได้เลย
Very good.
เดี๋ยวลองดูนะ
Bon appetit.
Not salty.
Not too salty. A little tiny bit on the salt.
Yeah. Mm.
Mm.
<laughs>
It's a good one.
Yeah, I like them.
Yes,
Relish.
so good. อืมมากินกันเลย.